ครับหลังจากขบวนรถเร็วที่ 135 ได้เข้าสถานีหลักสี่นะครับผม ตอนนี้นะครับก็มีรถเร็วจากอุบลราชธานีเข้ามานะครับ เป็นขบวนรถเร็วที่ 140 นะครับผม ต้นทางอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพนะครับ ก็ได้รถจักรเป็น GEA นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับผม มาแล้วครับ เสียงเครื่องสนั่นนะครับ เปิดไฟมา2ดวงนะครับผม มาแบบนิ่มๆเลยนะครับ 4558 ครับบชสลายเสือนะครับ หมายเลข 1102 นะครับผม ก็พ่วงมายาวพอสมควรนะครับ ขบวน 140 ก็จะมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับ มาแล้วครับผม จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปนะครับ